สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 16 เมษายน ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นแรงตามทองคำตลาดโลกและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 51,650 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 33.317 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วนทองคำสปอตปรับตัวขึ้นแรงต่อเนื่องและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 3,277.04 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับมาตรการภาษีของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ แม้ล่าสุดนะคะสหรัฐจะประกาศจัดให้สินค้านำเข้าจากจีนประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนรวมไปถึงส่งสัญญาณปลนภาษีนำเข้า 25% สำหรับรถยนต์ที่ผลิตนอกสหรัฐณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะทองคำสปอตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 3,276.885 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 100.101 จุดด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยยอดค้าปลีกประจำเดือนมีนาคมดัชนีภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนมีนาคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,268 ดอลลาร์ 3,262 ดอลลาร์หากลดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,257 ดอลลาร์และ 3,252 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 3,281 ดอลลาร์ 3,287 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,292 ดอลลาร์และ 3,304 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 16 เมษายน ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ13 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 13 ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 550 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะแม่สินก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ